ดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หมอควีนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะหมอควีนจะมาเปิดไพ่แบบ random นะคะ มาดูดวงและความสำเร็จของคุณในเดือนสิงหานี้จะเป็นเช่นไร ต้องขออภัยหากมีเสียงข้างนอกดังแทรกเข้ามาเป็นบางช่วงนะคะ มาดูไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Six of Wands Six of Wands คือสิ่งที่คุณคิดหวังตั้งใจเดือนสิงหาและเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆครอบครัวจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา หรือนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจคุณอาจจะลงมือทำในเดือนนี้เลย แต่เป็นการเริ่มต้นในเดือนที่ดีค่ะ อาจจะมีการนะคะกลับไปขอพรคุณบิดามารดานะคะทำบุญอุทิศบุญให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าการเฉลิมฉลองข่าวดีบางอย่าง เรื่องราวข่าวดีชีวิตของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนไป ถือว่าสิงหานี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วน หรือคุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณคิดว่า ถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันจะต้องทำไพ่ใบที่2เป็น The Chariot คือการตัดสินใจ คุณอาจจะรู้สึกลังเลอยู่หรือว่าตัดสินใจยาก แต่คุณกำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างกำลังคิดที่จะทำมันให้มันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น หรือว่าการเดินทางไกลของคุณ ไม่ว่าจะไปต่างประเทศนะคะ ไปต่างประเทศไกล หรือว่าไปต่างจังหวัด การเดินทางแบบฉับพลันทันด่วนแบบกระทันหัน หรือว่าการรู้สึกถึงมีข้อสงสัย มีความกังวลใจ คุณอาจจะอยากจะไปพักผ่อนไปผ่อนคลายนะคะหรือว่าคุณมีเรื่องราวกังวลใจลึกๆ เดือนสิงหานี้เป็นเดือนที่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะนะคะไพ่ใบที่3เป็นไพ่ The World The World เป็นไพ่ของการผ่อนคลาย ตัวตนของคุณจะต้องได้รับการพักผ่อนผ่อนคลาย หรือคุณจะต้องหาเวลาหาโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ หรือคุณอาจจะกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่น้องไปเที่ยวทะเลเที่ยวสวนเที่ยวภูเขาน้ำตกไปรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ หาน้ำผลไม้อร่อยๆหรือหาอาหารโปรดของคุณที่คุณชอบทานเนี่ยก็ให้เวลากับตัวเองในการที่ได้คิดได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ เดือนสิงหานี้ แต่อาจจะเป็นแบบฝนอาจจะตกบ่อยนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบที่4เป็นไพ่ The Star The Star คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่ะ การอธิษฐานจิต คุณอาจจะเดินทางไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ไกลนะคะ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางไกลนะคะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ออกกลางได้เลย คุณอาจจะทำบุญบ่อยในช่วงนี้ หรือว่าขอพรกับสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดห้องพระหิ้งพระนะคะ จัดบงจัดบ้านปรับฮวงจุ้ยใหม่ แล้วก็อาจจะซื้อปลามาเลี้ยงนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณมันเป็น The Star ขึ้นมาแสดงว่าดวงชะตาของคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆขึ้นในช่วงเดือนสิงหานี้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ บางท่านเปลี่ยนแปลงเยอะ บางท่านเปลี่ยนแปลงน้อย ก็ต้องดูที่ว่าดวงของแต่ละท่านจะเป็นเช่นไร ซึ่งไพ่ที่หมอควีนเปิดนี้จะเป็นภาพแบบ general reading เป็นภาพโดยรวมทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงดวงของท่านโดยตรงนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 5 กันเป็นไพ่ Two of Wands สองไม้เท้า คุณเป็นคนมุ่งมั่น นะคะ เดือนสิงหานี้คุณอาจจะต้องลุยทำอะไรบางอย่าง หรือว่า คุณหากคุณมีความคาดหวัง คุณขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณทำบุญสุนทาน คุณจะพบทางออก ถ้าคุณรองานอาจจะมีการติดต่อคุณกลับมา หรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่คิดทำเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ ตามที่คุณเนี่ย พร้อมนะคะคุณอาจจะมีเงินมาก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆ เพื่อมาเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะคะทำสิ่งที่คุณฝันไว้ ถึงมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นการงานใหม่ การยกย้ายบ้านใหม่ การ ทำอะไรใหม่ๆ ทาสีบ้านใหม่นะคะ ปรับปรุง ตกแต่งขออภัยค่ะ ปรับปรุง ตกแต่งซ่อมเสริมบ้านทาสีใหม่ ของแตกของหักในบ้านของร้าวของอะไรที่แบบว่าไม่ใช้บางท่านจะสะสมเยอะๆเลยนะคะ ก็แบบทิ้งไปบ้างค่ะโละไปบ้างนะคะ ให้บ้านของคุณดูแบบโล่งโปร่งสบายนะคะ ปรับฮวงจุ้ยเสริมฮวงจุ้ยไปแล้วก็ ซื้อหลอดไฟนะคะ หน้าบ้านจะต้องมีหลอดไฟที่สว่าง ประมาณสัก2ดวงข้างหน้าบ้านนะคะ ทางเข้าประตูหน้าบ้านเนี่ย2ดวงก็ดีค่ะ หรือจะเป็น3ดวงก็แล้วแต่นะคะ ดูความเหมาะสมนะคะ ทางเข้าบ้านของท่านห้องครัวควรจะมีไฟที่สว่างไสวนะคะ ก็เหมือนลักษณะการปรับฮวงจุ้ยของคุณได้เช่นกันแต่ละบ้านแต่ละท่านเนี่ยความชอบไลฟ์สไตล์อะไรก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะไพ่ใบที่ 6 เป็นไพ่ King of Pentacles คุณจะได้รับเงินค่ะ จะได้รับเงิน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้หน้าที่การงานใหม่ จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าจะมีโชคลาภมีลาภลอยในเดือนนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกท่านทุกคนจะได้แบบเดียวกันนะ เป็นบางท่านบางคนเท่านั้น ไพ่ใบที่ 7 Justice คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณชอบทำงานในสถานที่ที่ไม่ลำบากใจนะคะ เหมือนที่บอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก งานเหนื่อยก็จริงแต่คุณสบายใจ คุณทำได้คุณลุย คุณเป็นคนตรงไปตรงมา ถึงแม้คุณจะเจอบททดสอบเจออุปสรรคมากมายในเดือนสิงหาแต่ขอให้คุณอดทนเพราะระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น หรือว่ามีการขัดใจกันนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ หรือคุณอยากจะย้ายจากที่เก่า ซึ่งมันอึดอัดใจมากลำบากใจ ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ก็ได้เช่นกัน ก็เป็นเดือนที่ดีเช่นกันค่ะ เหมาะกับการลงทุนอะไรใหม่ ๆ เป็นการเริ่มต้นสิ่งเล็กๆก่อน แล้วก็ไปที่สิ่งใหญ่ ๆ ได้เช่นกันค่ะ มาดูไพ่ใบที่ 8 Queen of ใบที่ 8 นะคะ เป็นไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ไพ่8เหรียญแน่นอนค่ะว่าเดือนนี้คุณจะได้เงินเพิ่มเติมขึ้น หรือว่าคุณจะขายของได้ปังขึ้นดีขึ้นค่ะในช่วงเดือนนี้เดือนสิงหา เป็นเดือนของคุณจะใช้เวลาในการคิดการวิเคราะห์นะคะ การตัดสินใจที่ค่อนข้างระมัดระวังมากขึ้นในการใช้เงินใช้ทองนะคะ หรือคุณต้องการสร้างเม็ดเงินเพิ่มเติม ต้องการหาเงินเพิ่ม ต้องการทำหาอาชีพเสริม หารายได้เสริม หรือว่าคุณตัดสินใจที่จะขายของนะคะ ไม่ว่าจะขายอาหารเครื่องดื่มผลไม้รากไม้ ขายแฟชั่น ขายออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเริ่มต้นในทิศทางที่ดีเลยนะคะ ถ้ามัวแต่รอก็ไม่สำเร็จเสียที ลองผิดลองถูกดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นไพ่ของความมุ่งมั่นของคุณ เป็นไพ่ของความฝันของคุณ อยากจะทำให้สำเร็จ อยากจะมีเงินซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าซื้อที่ซื้อทาง อยากจะซื้อสวนเล็กๆ หรือว่าอยากจะมี สวนเป็นของตัวเอง มีที่ทางอะไรของคุณเอง มีธุรกิจก็เหมาะกับการเริ่มต้นเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้ชมเองนะคะ โอเคค่ะ คุณจะได้เงินนะเดือนสิงหานี้นะคะ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละดวงเลยค่ะไพ่ใบที่9นะคะ9เป็นไพ่ The Fool อิสรภาพค่ะ การท่องเที่ยว การผ่อนคลาย การพักผ่อน การหมดจากหนี้สินพันธนาการของการเป็นหนี้สิน อิสรภาพสุขภาพแข็งแรงนะคะ การไป ปฏิบัติธรรม การไปสูดอากาศออกซิเจน หรือการไปเที่ยวต่างประเทศไกลๆได้เช่นกัน ตัวคุณเป็นคนรักอิสระค่ะ คุณ จะไป ที่ไหนก็ได้ จะไปเที่ยวที่ไหน จะไปพักที่ไหนก็ได้ หากคุณรู้สึกเครียดกังวลไม่สบายใจก็ให้เวลากับตัวเองเยอะๆในการผ่อนคลายนะคะ บางครั้งตัวท่านเองเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ความสำเร็จมันมั่นคงและยิ่งใหญ่กว่านะคะ ก็ คุณสามารถที่จะทำจะมีจะเป็นได้นะคะ โดยใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาช่วยนะคะ ให้สั่งจักรวาลให้ทำงานให้คุณนะคะ หรือว่าการใช้จิตการ visualization การใช้ affirmation ของคุณ จินตนาการความรู้สึก ความเชื่อสิ่งที่คุณมีนั่นเองนะคะ คุณ จะมีความสุขมากขึ้นเดือนสิงหานี้ แต่บางท่านก็อาจจะยังติดอยู่ แต่ว่าคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องราวข่าวดีนะคะ ในเดือนสิงหา หรือว่าคุณอาจจะ หาโอกาสอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเองเจอนะ เดือนสิงหานี้ก็ลองตัดสินใจให้ดีๆนะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Six of Pentacles คุณเป็นคนใจบุญสุนทานค่ะ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ชอบให้ชอบแบ่งปันนะคะ เงินที่คุณได้มาเนี่ย คุณมักจะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น คนลำบาก คนยากไร้ คนแก่คนเฒ่า หรือว่า คุณมักจะแบ่งปันอาหารนะคะ หรือว่าเงิน การแจกทานบารมีการสร้างทานนะคะ หรือว่าคุณมักจะเป็นห่วงคนที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวของคุณ คุณจะเป็นคนที่เสียสละนะคะ แล้วก็ได้เงินมาก็จะแบ่งปันทำบุญ ใจบุญสุนทานช่วยเหลือคนนะคะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญเนี้ยทำให้คุณเนี่ยหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนนำนะ คุณจะมีลาภลอยจะได้โชคลาภจากคนแก่มาบอกหรือว่าคนแปลกหน้านะคะ คุณชอบสัตว์รักสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญสุนทานมาโดยตลอดนะคะทำให้คุณชีวิตคุณเนี่ยไม่ตกอับนะ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนมากเลยหมอควีนเชื่อว่าร้อยละ 95% ที่มาชมคลิปหมอควีนเป็นสายบุญนะคะ สายด้าน สายมูโดยตรงเลย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดือนสิงหาเป็นเดือนที่ นำความ มั่งคั่งร่ำรวยนำความสุขความเจริญสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลมามอบสู่ FC หมอควีนทุกท่าน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ